บทวิเคราะห์แนวทางแผนเทรดในคู่สกุลเงิน GBP JPY เรามองว่าตลาดยังเป็นแนวโน้มของเทรนขาขึ้น เราจะให้ความสำคัญกับโซนแนวรับ swing low โซนแนวรับแรกนั้นจะอยู่ที่ราคา 194.754 โซนแนวรับที่ 2 นั้นจะอยู่ที่ราคา 193.885 กลยุทธ์ในการเทรดนั้นเราจะวางคำสั่ง Buy Limit ที่ราคา 194.869 SL จะอยู่ที่ราคา 194.719 TP อยู่ที่ราคา 196.479 กลยุทธ์วางคำสั่ง Buy Limit ชุดที่ 2 จะอยู่ที่ราคา 194.067 SL จะอยู่ที่ราคา 193.876 TP จะอยู่ที่ราคา 196.496 ชุดนี้เป็นแผนเทรดฝั่ง Buy ในคู่สกุลเงิน GBP JPY